สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานหน้าฝนนะครับของ KMB ก็มาที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ก็ลงมาดูหน้างานกับลูกค้านะครับ นี่ครับพื้นที่ลูกค้ามีทั้งอ้อยมีทั้งกล้วยนะครับ เป็นสวนมีทั้งสระน้ำนะครับเนี่ยน้ำปริ่มเต็มเลย แล้วก็หลังจากดูงานเสร็จนะครับ ในวันนั้นก็ฝนตกหนักมากครับผม ลูกค้าเลยทักมาบอกว่าเนี่ยฝนตกหนักไม่รู้ว่าช่างจะขุดได้ไหมพิจารณานะครับ นี่ครับย้ายรถเลยครับในวันถัดมาช่างดูงานแล้วไม่มีปัญหาครับ ก็ย้ายลงไปเลย ลงงานปุ๊บก็ถ่ายพื้นที่ก่อนเลยครับ นี่ครับพื้นที่ลูกค้าครับสวยงามมากครับผม เริ่มขุดเลยนะครับ เป็นงานคลองครับผม อุปสรรคที่เจอนะครับเนี่ยหน้าฝนหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ก็เละมากดินเละมากครับผม มีโคลนมีอะไรอุปสรรคทางเราก็กลัวว่ารถจะเกิดอุปสรรครถจมนะครับ เพราะแมคโครก็จมช่วงหน้าฝนเนี่ยจมกันเยอะมากและค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าแมคโครจมเนี่ยกังวลกันมากจริงๆครับ แต่ว่าเรามีคนขับฝีมือดีครับมืออาชีพเลยขุดได้ไม่มีปัญหา ก็ขุดได้ประมาณนี้ครับผมคลองทั้งหมดพื้นที่คลองทั้งหมด 200 เมตรนะครับกว้างประมาณ 2 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ 1.8 เมตรครับผม นี่เลยครับ ประมาณนี้สี่ร่องนะครับ เอาดินขึ้นมาแล้วก็เคลียร์ต้นอ้อย ก็เสร็จงานแล้วลูกค้าก็มายืนแสดงความยินดีนะครับ กดโป้งไปเลย ยังไงก็ขอบคุณคุณทวีศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ KMB ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ